พวกสัตว์ที่จะตายฟังพระธรรมแล้ว ได้สภาพศพที่แปลกๆก็คือ เนื้อตัวก็ยังนิ่มอยู่ หลายวัน ก็เห็นลองกันหลายคน ก็เลยมาดู ว่า จะพออธิบายอะไรได้ ในอย่างใน ในปุริสคติเจ็ด ถ้าเราได้เห็นช่วงจังหวะของสะเก็ดไฟ คือช่วงระหว่างที่ จะไปสร้างภพ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ ส่งผล เพราะช่วงนี้ควรจะเป็นช่วงที่เรียกว่า สัมภเวสี ช่วงนี้สัมภเวสีสัตว์ คือก่อนที่จะถึงความเป็นภูตสัตว์ ทีนี้ช่วงกายแตกทำลาย กับชีวิตแตกทำลาย กายแตกทำลายก็ยังเป็นเดรัจฉานอยู่ ยังเป็นเดรัจฉาน ก็ ฟังธรรมบรรลุธรรมไม่ได้อยู่แล้ว ช่วงชีวิตจะแตกทำลาย ก็ยังเป็นช่วงชีวิตของ เดรัจฉานอยู่ ก็ บรรลุธรรมไม่ได้ตาม ที่พระศาสดาทรงตรัสไว้อยู่แล้ว แต่หลังจากชีวิตแตกทำลายไปแล้ว หลังจากชีวิตแตกทำลาย ซึ่งเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนถ่ายภพ และสัตว์จะต้องยึดมโนก่อน และมโนเนี่ย เกิดการโน้มไป มีการโน้มไป เข้าไปสู่ผืนนา กรณีสะเก็ดไฟจะเป็นกรณีของ สังโยชน์ห้าสิ้นใช่ไหม ห้าสิ้น แต่นี้เดรัจฉานก็คือจาก จากศูนย์เหมือนกัน จากสังโยชน์เต็มหมด แต่นี้พอตอนเปลี่ยนถ่ายภพเนี่ย เราไม่มีมูลตรงนี้ว่า อ่าว่าจะเป็นอะไรได้ แต่นั่นคือเขาเป็น เป็น เท่ากับเป็น สัมภเวสีสัตว์ ยังไม่ได้พบแต่กำลังจะไปไปสู่ภพหรือแสวงหาภพ ซึ่งเป็นช่วงสั้นๆนิดเดียว ช่วงนี้เนี่ยที่ พระสัทธรรมยัง ยังมีอยู่ ปรากฏอยู่กับเขาอยู่ตลอด แต่นั้นก็เลยเป็นได้ที่ ตรงนี้อาจจะเกิดอะไรขึ้นกับ กับเขาได้ นี่นี่คือ หนึ่งช่วง ช่วงที่สองก็คือช่วงที่ กายแตกทำลายกับชีวิตแตกทำลายเนี่ย ผัสสะ ที่กระทบเขาเนี่ย เป็นผัสสะที่ น่าปรารถนาน่าพอใจ ในลักษณะของการเป็นพระสัทธรรม ซึ่ง อย่างน้อยก็เป็นสัมผัสที่ดี ซึ่งสัมผัสที่ดีก็ทำให้เกิดเวทนาที่ดี ซึ่งเป็นไปได้ที่เขาจะเกิด มีความ ปราโมทย์ใจปิติใจของเขา เกิดความสุขใจ เหมือนที่พระเจ้าตรัสเนี่ย ถ้าเราระลึกถึงสิ่งที่เราเลื่อมใสอย่างใดอย่างหนึ่งก็ อารมณ์นั้นก็เป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ นี่ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งเหมือนกัน นี่เป็นอีกช่วงหนึ่ง นี่เป็นช่วงที่สอง แต่ก็บอกไม่ได้ว่าว่าไปเป็นอะไรขนาดไหนแต่ผลลัพธ์ก็คือสภาพศพที่ไม่เหมือนกับสัตว์ตายทั่วไป ก็คงจะมีเหตุปัจจัยอะไรสักอย่าง เราก็สามารถพิจารณาได้ ประมาณนี้ เพราะช่วงเปลี่ยนถ่ายภพเนี่ยเราจะเห็นว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงของสัตว์ ได้กระทั่งสามารถปรินิพพานได้ อย่างในปุริสคติเจ็ดก็สามารถปรินิพพานได้ถึงสามช่วง เท่ากับว่าช่วงเปลี่ยนถ่ายภพก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อน กับการที่อยู่บนภพ และแม้แต่ช่วงระยะเวลาสั้นๆสั้นมากๆเลย ก็ยังสามารถที่จะ เจริญมรรคเดินมรรคเพื่อการหลุดพ้นได้ นี่ก็เป็นคติเจ็ดแบบ ที่ลองเอามาเปรียบเทียบกับพวกสัตว์ที่ ฟังสัตธรรมแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงในช่วงมรณกาเล